ก็ขอให้ตั้งใจ แล้วก็ขออวยพรให้นิสิตทุกคนนะคะสำเร็จการศึกษาตามเวลาที่กำหนดนะคะ
ตบไปด้านซ้ายย้ายมาด้านขวาฮุลลาฮุลลา แล้วก็มาตบแปะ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 
กิจกรรมการเตรียมความพร้อมของนิสิตนะคะรหัส หกแปด ของเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะกิจกรรมถูกแบ่งเป็นสองช่วงเวลาค่ะช่วงเวลาที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้เรื่องของการปรับตัวจากนักเรียนแล้วกลายมาเป็นนิสิตเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรและที่สำคัญคือมีความสุขเรียนระหว่างที่เรียนอยู่ที่นี่ ได้รู้จักเพื่อนได้ออกกำลังกาย ได้จัดกิจกรรมต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อนิสิตนะคะ
วันนี้นะครับเราก็ได้ทำกิจกรรมปรับชีวิตจากนักเรียนนะครับสู่การเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยเนชั่นอย่างไรให้มีความสุขนะครับ
วันนี้ก็จะมีการแนะนำสถานที่ต่างๆในมหาวิทยาลัยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมการเข้าฐานของมหาวิทยาลัยค่ะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้า ฐานค่ะ ที่เข้าฐานก็จะมีทักษะการช่วยเหลือ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ แล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ
มีความสามัคคีกับเพื่อนค่ะ ได้สนิทกับเพื่อนมากขึ้น
รวมๆทั้งหมดก็ชอบชอบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆในมหาลัยเพิ่มขึ้นค่ะ
ตอนบ่ายนี่สนุกมาก <laughs> หนูชอบเกมให้ทายวาดรูปอะค่ะ รู้สึกว่าเพื่อนๆแต่ละคนวาดรูปเก่งแล้วก็ตลก
กิจกรรมร่วมกับพี่ๆนะครับพี่ๆเขาชวนทำกิจกรรมซึ่งสนุกมากเลยครับวันนี้
ช่วงเวลาที่สองเนี่ยจะเป็นช่วงของการเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะ เนื่องจากว่านิสิตของเราก็มาจากหลากหลายนะคะ ทั้งมาจากภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน หรือภาคกลางนะคะ กิจกรรมที่ทางกิจการนิสิตของมหาวิทยาลัยเนชั่นได้กำหนดขึ้นก็คือต้องการให้นิสิตเนี่ยได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานนะคะ กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือเรื่องของการทำตุงค่ะ ตุงเนี่ย ในทางเหนือเนี่ยเราจะถือว่าเป็นการใช้ตุงเพื่องานมงคลต่างๆนะคะ ตุงที่ว่าเนี่ยคือในลำปางเนี่ยจะเรียกว่าตุงพญายอนะคะทำให้เด็กวัยรุ่นหลังๆนะคะได้ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ต่อไป
ตุงไส้หมูค่ะ ไม่ค่อยยากค่ะ
รู้สึกสนุกครับ มีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลย แล้วก็พวกพี่สันทนาการกันสนุกมากเลยครับ อยากให้มีทุกปีเลยครับ ให้น้องๆได้สัมผัสความรู้สึกความสนุกที่พวกพี่ๆ แล้วก็ทางมหาลัยเขาให้กับอ่าพวกปีหนึ่งอย่างพวกผมครับ
เริ่มจากพับแล้วก็ตัดค่ะ ตอนนี้กำลังขีด
ตรงเนี้ยจะแปลกนะคะ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเนชั่นเรามองเห็นว่านิสิตของเราทุกคนเนี่ยอาศัยอยู่ผืนแผ่นดินไทย ตุงนี้ก็เลยจะเป็นตุงธงชาตินะคะธงไตรรงค์ของเราประกอบด้วยแดงขาวน้ำเงินนะคะ
ถามตัวเองนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ที่ให้คนอื่น อยู่เสมอมีน้ำใจ เราไม่ใช่คนโง่ค่ะ แต่เราคือคนที่เต็ม เราเป็นคนที่เต็มในหัวใจจริงๆ เพราะเราเป็นผู้ให้เป็น
ศรัทธาความดี รักสามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง
นะคะแล้วก็ร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของผู้บริสุทธิ์นะคะแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ทหารไปปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ